เอาตัวไหนครับ นี่อีกอันนึงเนี่ย อะไรอ่ะถุงละหนึ่งสองถุง เอาน้ำแข็งครับ
แม่ขึ้นกี่ถุงเมื่อกี้
สี่ถุง บอกแล้วบอกแล้ว
หมดแล้วยังไม่ซื้อนะ ครับ
สองเส้นหนึ่งถุง ร้านมาน้ำแข็งครับ
กินไม่เป็น กินซุปเปอร์ตีนไก่ปะล่ะ มีอะไร
ใหญ่ยาวไหมครับแวะก่อนเลยครับ ใหญ่ยาวปลาเส้นเลยจ้า
ใหญ่ยาวใหญ่ยาวด้านนี้แหละพี่จ๋าตกไปเลยจ้าแต่งใหญ่แต่งยาวเลยจ้า
สั่งได้เลยครับร้อน
ใส่ไก่ซื้อแน่ใส่ไก่ซื้อแน่ ใส่ไก่ซื้อแน่ใส่ไข่ซื้อแน่5 บาทจ้า
ใหญ่ยาวไหมครับแวะก่อนเลยครับ ใหญ่ยาวปลาเส้นเลยจ้า
ใหญ่ยาวใหญ่ยาวด้านนี้แหละพี่จ๋าตกไปเลยจ้าแต่งใหญ่แต่งยาวเลยจ้า
สั่งได้เลยครับร้อน
ใส่ไก่ซื้อแน่ใส่ไก่ซื้อแน่ ใส่ไก่ซื้อแน่ใส่ไข่ซื้อแน่5 บาทจ้า
ทำเป็นสองถุงนะครับ ขายครับ ซื้อไปทอดเองก็ได้ครับ เก็บไว้ได้7 มื้อครับ ลายปากเลย
เอาสองอันค่ะ